ศุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ครับ
ครับมีชกพิกาด
ร้อยสามสิบครับ
มาสอบเกินไปเท่าไหร่
เกินไปศูนย์จุดเจ็ดครับ
ก็นิดหน่อยนะสามขีดเราซ้อมอยู่ที่
แสงมรกตครับ
คุณความซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็มีพี่เพชรพญาไทยพี่ก้าสิทธิ์ครับ
ครับผมเราคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ผมมาสี่โลครับ
ก็ถือว่าปกติเนาะวันนี้ชกเที่ยงเจอกับ
ครับผม เจอกับฉมวกเพชรครับ
ฉมวกเพชรนะ เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเนื้อตัวเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ก็ได้เสียครับ
อ่า ก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันอยู่แล้วได้ดูเทปมาไหม
ครับผม ก็ดู
ได้ดูมาบ้างเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ฝีมือเหมือนกันครับ จุกจิกครับ
อ่าก็สไตล์คล้ายกัน วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
อืมเรื่อยๆนะ ก็ฝีมือไปเรื่อย
ครับผม
วันนี้เราชกพิกัดร้อย
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบก็พิกัดแชมป์เลยใช่ไหม
ครับผม
ชิงแชมป์เลยใช่ไหม
ชิงแชมป์ครับ
ในชีวิตนี่เคยชิงแชมป์มาก่อนไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเลย นี่คือครั้งแรกเลยตื่นเต้นไหม
ครับผม ก็ตื่นเต้นครับ
แล้วเก็บตัวรวมๆทั้งหมดกี่วันนะ
ก็สามอาทิตย์ได้ครับ
ก็เป็นพอเนาะล่าสุดเจอใครมา
ล่าสุดเจอกับน้องบิวครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะมา
ชนะมานะอ่ะฝากพี่น้องเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเก้าครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยปล่อยหกสิบสามหกสิบสี่ได้
อ่า เพื่อนๆเราเป็นมวย
เป็นมวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
ซ้ายนะสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ก็ร้อยร้อยกว่าได้ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตัวไหนครับ
ครับ ผมฉมวกเพชร
ตองขาวเชียงใหม่
ทองขาวเชียงใหม่ครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
อ่าจุดสองครับ
จุดสองก็ไปเข้าห้องน้ำมา
ครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
สี่โลห้าโลครับ
เราซ้อมอยู่ที่
ชมรีอาร์ตมาไทยครับ
ชมเรียมวยไทยนะว่าซ้อมมีใครบ้าง
ครับ อ่าเพชรบุรพาครับก้องบุรพาแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
อืม อืม ครับผมไฟล์นี้เก็บตัวรวมๆทั้งหมดเลยกี่วันแล้วเนี่ย
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนนะ เพราะว่าวันนี้ชิงแชมป์ด้วยเนาะ
ครับ
ก็เคยชิงแชมป์มาก่อนไหมในชีวิต
ไม่ครับ
ไม่เคยเลยเหรอชกมานี่โอ้โหกี่ปีแล้วนะ
สิบกว่าเพลงครับ
สิบกว่าปียังไม่เคยชิงแชมป์เลยวันนี้เจอใครครับ
ครับ ศุภชัยเล็กครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ฝีมือครับผม
เขามีอะไรบ้างดูแล้ว
มีแข้งซ้ายครับ
เหมือนกันเลยแล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ใช่ครับ เก็บอาวุธครับ
เออคิดว่าบังแล้วก็โต้ไปนะคิดว่าชิงแชมป์เราจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนรูปแบบการชกหน่อยไหม
ครับ ครับ
เป็นยังไงดี
ไม่ไม่ถอยครับไม่ตั้งสู้เลย
ไม่ถอย เออ ก็ชิงแชมป์ถ้าไม่เดินนี่มีปัญหา
ครับ
นะครับ ก็ได้เทรนเนอร์ติวมาแล้ว
ครับ
ซ้อมมาซ้อมที่นี่กี่ไฟต์แล้วนี่ชลบุรีเนี่ย
สองไฟต์ครับ
สองไฟต์นะเป็นไงบ้างผลงาน
ครับ ชนะสองชนะวุฒิเดชครับ
ชนะ ครับ
แล้วก็ชนะเพชรแปดริ้วครับ
อ่า ที่นี่เลยไหม
ครับที่นี่
เอาครับความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มาเก้าสิบครับ
เออ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสามปีครับเชียงใหม่ครับ
คนจังหวัด ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยปล่อยหกสิบสี่หกสิบห้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวาสูงร้อย
ซ้ายครับ ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบไว้ครับ
เออเอาก่อนหน้านั้นแก
ก็ร้อยร้อยครับเป็นร้อยครับ
ก็เป็นร้อยนะเอาฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจครับ วันนี้มาเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ